มาถึงวัดที่อยู่ตรงส่วนจะขึ้นยอดมูลาอิแล้วนะฮะ เดี๋ยวไป นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่สักเล็กน้อยนะครับ ตามความเชื่อของคนที่นี่ครับ หลังจากนั่งรถ 4 wheel drive มาตามทางเป็นระยะเวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวจากนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ เป็นทางเดินขึ้นยอดนะครับ
11 โมงครึ่ง เที่ยง บ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 4 ชั่วโมง
ประมาณ4 ชั่วโมงครับพี่ออส
แม่งไอ้ทีแม่งเขียนข้อมูลไว้เป๊ะเลยว่ะ
4 ชั่วโมงพอดี 2 บวก 2
แต่รวมกินข้าวรวมอะไรด้วย2 บวก 2แล้ว
เอ๊ะเย็นแล้วเนาะ
เห็นไหม
ตาคิดแต่น้อยอะ โบต้องรอหนู ต้องรอหนู
มีสัญญาณโทรศัพท์ไหมตรงนี้
ปะโมเนี่ย
มีดอก
ไปนู่น
ตรงนั้นมีเหรอ เจ๋ง
มีสัญญาณโทรศัพท์ไหมครับ
โทรศัพท์อะไรอะ
ก็ดีแท็ก
ดีแท็กเหรอ
ดีแท็กวันทองคอ
มีป่ะวันคอมเนี่ย มีเหรอ
มีหมดเลย
รู้อีกเพิ่งมาครั้งแรกรู้อีก
มีหมดเลย
ที่ไหน
เราอะ ฮะ
มันไม่ได้มีทุกส่วน
อ๋อต้องเดินหา
ต้องเดินหา
เออ
มีด้วยนะ
ไม่ได้ติด
อย่างน้อย
บาง
อืม 我要米皮啦，我打不着。
อันนี้รู
แปะแย่ไอ้ด่ะ
นะ
ก็เทแปะป่วยหลอนหลังมาหรอ
นะถัง หมดสภาพ
ก็เพแปะเออนี่ก็เพนดอยดอ
อะไร
เคยมีสัญญาณจริงวะ แต่ไม่รู้จะโกหกว่านะ
ได้ เข้ามือเลย ที่ทำงาน
ได้ มันก็เลื่อนไม่ตั้งเครียดเนี่ยเอาดูแต่ว่า
เออ
ตอนที่อยู่ในหมู่บ้านไง
อาชีพกันหนักแก
เออแต่ตาเครียดเลย
ที่เดียวได้เลย มันก็ยังอยู่ในเขตไทยอยู่นะ ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้น
บ้านไม่มีเวเนี่ย
มันก็เสร็จมันก็
เขาบอกไม่ได้มันต้องหาจุด
อืม
แต่มันพอมีสัญญาณ
แต่ยังมีป่ะไม่มีหรอ
ต้องเดินต้องเดิน
เออไปอยู่พุ่นมี
พอมี ตรงนู้นมีเหรอ
เลจีดีโอ